สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาตามสัญญาแล้วนะครับ ก็ต้องขอโทษนิดนึงนะครับ ที่ว่าช้าไปนะครับ เพราะว่ามันก็ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เราจะรีบเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ โซโล่เกาะร้างห่างรักนะครับ ผมได้เล่นไปแล้วนะครับ ในคลิปล่าสุดนะครับ ก็ ไปดูได้นะครับว่ามันโซโล่ยังไงนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะมาเจาะลึก อ่าอันนี้ผมไม่ได้แกะเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะมีคลิปของพี่รัฐที่สอนมาอยู่นะครับ ลองไปเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ไปดูอันนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะมาขยายของผม เอาเอาของพี่รัฐมาขยายอีกทีนะครับผม โดยท่อนแรกนะครับก็จะเป็นท่อนที่ล้อจากเมโลดี้ร้องนะครับ ที่เป็นตึ้ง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  แล้วท่อนต่อไปนะครับ จะเป็นท่อนตรงนี้นะครับ เอ่อโทษทีฮะ ลืมเสียบแอมแป๊บนึง อ่ะโอเคนะครับ โดย ผมจะปรับ แอมเป็น จะเพิ่ม gain แอมไปหน่อยนะครับ ให้เสียงมันแตก peak ๆนิดนึงนะฮะ มันจะแบบ มันจะมีความแตก เพิ่ม gain ที่แอมนะฮะ แต่ยังเป็นเสียง clean อยู่นะครับ ลองปรับตามดู โอเค อ่าผมจะแบ่งเป็นสามวรรคเนาะอย่างที่พูดไปตอนแรกนะครับ อ่าวรรคแรกจะเป็น อ่ะอันนี้คือวรรคแรกนะครับ ต่อไปก็เป็น อ่ะนะครับ ต่อไปวรรคที่สามก็จะเป็น อ่ะนะครับผม เรามาดูวรรคแรกกันก่อนนะครับอ่ะโอเค จะขยับมาใกล้ๆแล้ว เราจะเล่นที่สายที่สามนะครับ สายที่สามนะครับ กดมาเลย เฟสที่สองนะครับผม แล้วก็ นะครับ จะใช้นิ้วอย่างนี้นะครับ เป็น สไลด์มาอย่างนี้นะครับ จะเป็น แล้วก็ดีดครั้งหนึ่ง จะเป็นดีดหนึ่งครั้งก่อน เอ้ย โทษทีฮะ จะเป็นดีดสามครั้งนะครับ อ่ะ อย่างนี้นะครับ สอง สายที่สามนะครับ เฟสสอง สาม ห้า อ่ะ จะเป็นดูสำเนียงนะครับ จะเป็น สไลด์ ดีด ดีดก่อน ตึง ดีดหนึ่ง ดีด สไลด์ ดีด อ่ะ นะครับ แล้วก็ เอานิ้วชี้นะครับ ขึ้นมาที่สายที่สี่ เฟสที่สามนะครับ อ่ะพอ มาที่เฟสนี้แล้วนะครับเป็น สายที่สี่เฟสที่สามเนาะก็จะเป็น แล้วก็จะเป็นดันสายนะครับก็คือดันช่องที่ห้านะครับ ดันไปเลยนะครับผม อ่ะเราจะดันแบบมันจะมีดันสองแบบนะครับก็จะเป็น กับ ก็คือดันสองครั้ง เล่นยังไงก็ได้นะครับ อ่า พอดันสายแล้ว ก็คือเกี่ยวเกี่ยวสายมามาที่สายที่สามจากช่องที่ห้าเนาะจะเป็นอย่างนี้ อ่ะนะครับพอเราดันสายแล้วก็จะ เป็น อ่ะก็คือ สองสายนี่แหละครับอ่ะสองช่องเนี่ยครับเป็นสายที่สามเนาะก็ เป็นเขาเรียกว่าเกี่ยวครับเกี่ยวแล้วก็ตะปบลงไป อ่าภาษากีตาร์เขาจะเรียก hammer on pull off อะไรอย่างนี้นะครับ มาดูรวมๆนะครับจะเป็น นะนะครับช้าๆนะครับ อีกทีนะครับช้าๆนี่คือ อ่ะวรรคแรกจะมีตรงนี้อีกนะครับจะเป็นผมจะเล่นช้าๆให้ดูก่อนเป็น อ่ะมันเล่นยังไงนะครับ ก็เมื่อกี้นี้ มันก็คือ มาดูนะครับจะเป็น จะมาที่สายที่สี่ละ ช่องที่ห้านะครับ นิ้วกลางนะครับ มาที่ช่องที่เจ็ดเลย จะเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ช่องที่เจ็ดแล้วก็ช่องที่แปดนะครับจะเป็น หรือจะเล่นแบบ สไลด์อย่างนี้ก็ได้นะครับโอเค แล้วก็กลับมาที่สายที่สี่ ช่องที่ ห้านะครับ แล้วก็จะดันสายนะครับก็คือดันสายที่สามนะครับ โอเคก็คือดัน แล้วก็ดันลงมา ก็ระหว่างลงมาเนี่ย เอานิ้วเกี่ยวออกด้วย มันก็จะได้เป็นโน้ตของ สายที่สามเฟสที่ห้าเนาะ ดันสายดันดันอย่างนี้นะครับมาดู แล้วกลับมาพอดันแล้วจะกลับมาสายนี้นะครับ ก็คือสายที่สี่ช่องที่เจ็ดนะครับ แล้วมาสายที่สามช่องที่ห้า อ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เรามาดูช้าๆกัน ผมจะเล่นช้าๆนะครับ อ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น มันก็จะเป็นบล็อกเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นสายเดิมครับสายที่สี่ตะปบไปเป็นเฟสที่เจ็ดนะ จากเฟสที่ห้าเป็นเฟสที่เจ็ดก็มา แล้วก็ลงมานี้ ก็คือลงมาสายที่สี่เฟสที่เจ็ดเอ้ยอ่าลงมาสายที่สามครับโทษทีสายที่สี่มาสายที่สี่ตะปบอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้เนาะเมื่อกี้โทษทีนะฮะตะปบมาปุ๊บ แล้วก็มาลงมาสายที่สี่ช่องที่ห้าแล้วกดที่นี่นะครับ กดที่เฟสที่เจ็ดนะครับ ดันสายไม่ต้องเต็มเสียงนะครับ ดันแค่ครึ่ง แล้วก็ปล่อย จะเป็นอ่าก็คือพอ แล้วก็กลับมาเฟสที่ห้าแล้วแหละครับ ในสายที่สามเนาะ อันนี้ผมจะผมน่าจะถ่าย น่าจะเห็นชัดกันอยู่เนาะ เพราะว่าผมโฟกัสตรงนี้เลย จะเป็น แล้วก็นะครับ จะเป็นสายที่ห้า แล้วก็จากช่องที่ห้า เอ้ย สายที่สี่ จากช่องที่ห้าตะปบไปช่องที่เจ็ดนะครับ เล่นรวมกันจะเป็น ช้าๆนะครับ อ่ะ เล่นเสร็จแล้วก็สไลด์ด้วย อ่ะ เข้ามานิดนึงนะครับ แล้วก็มันก็จะมาต่อกับวรรคที่สองที่ผม อ่ะ ในวรรคแรกแล้วนะครับ ต่อมาวรรคที่สองนะครับ ก็จะเป็นอ่ะ นี่คือวรรคที่สองเนาะโอเค เรามาดูนะครับ วรรคที่สองเล่นยังไงนะครับ อ่ะพอเรามันจะเชื่อมต่อกับตรงนี้ครับ โอเคเล่นยังไงนะครับก็จะเป็น เฟสที่สิบ เฟสที่สิบนะฮะสายที่สามสายที่สี่เฟสที่สิบนะครับ ตะปบไปเฟสที่สิบสองนะครับ แล้วก็มาลงมาสายที่สายที่สามเฟสที่สิบ แล้วก็มาที่สายมาที่เฟสสิบสองนะครับ แล้วก็เกี่ยวออก อ่ะ แล้วก็ อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าผม ก็ดูเฟสนะครับเฟสที่สิบ สิบสองนะครับจะอยู่ ที่สายสี่ กับสายสามนะครับเฟสที่สิบกับสิบสองนะครับจะเป็น พอเราเล่นอย่างนี้แล้วนะครับเป็น แล้วก็ดันสาย ดันสายที่สามนะครับ เอานิ้วก้อยนะครับมาเติม ที่สายที่สองเฟสที่สิบสามครับ ก็คือ พอเติมปุ๊บแล้วก็ดันอีก ดันพอลงมาปุ๊บก็ปล่อย เป็นเฟสที่สิบ ยังอยู่สายที่สามนะ แล้วขึ้นมานะครับ อ่าเราก็จะได้ชุดเป็น อ่า ต่อไปก็จะเล่นเป็น ครับผมพอ พอแล้วก็มานี่เลยนะครับมาที่สายที่สี่นะครับ เฟสที่สิบสองก็คือ แล้วก็มา แล้วเราจะใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวนะครับดันสายนะครับโดยการดันที่สายที่ อ่าสายที่สามเฟสที่สิบนะครับ แล้วก็ถอยมาเป็นเฟสที่เก้า แล้วก็สายที่สี่เฟสที่สิบดีดสองครั้ง จะเป็นรวมกันครับจะเป็น อ่ะโทษทีฮะจะเป็น อ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ช้าๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อ่า ก็จะเป็น มาที่สายที่ห้าแล้ว แต่ว่าเป็นเฟสที่ สิบกับสิบสองเหมือนเดิม ตะปบมาเลยนะฮะ จะให้ดูชัด อย่างนี้นะฮะ ก็คือ สาย ตะปบมาปุ๊บ สายห้าเนาะสิบ สิบสอง แล้วก็มาสายสี่ที่ที่ช่องที่สิบ อ่ะไม่ โทษทีครับโทษทีจะเป็น ก็จะเป็น อย่างนี้แล้วเนาะ แล้วก็ดันสายลงมา ดันสาย แล้วก็ เอาเอานิ้วเกี่ยวออกครับ จะเป็น สายห้าปุ๊บมาสายสี่ ไม่โทษทีฮะ สายห้าตะปบมาปุ๊บ แล้วเราจะมาที่สายนี่เลย เราจะ ก็จะคือจะดันที่สายที่สี่เฟสที่สอง แล้วก็ อ่า จะเป็น ดันสายมา ดันกลับ แล้วก็ปล่อย มาที่เฟสที่สิบนะครับ อ่าท่อนต่อมาก็จะเป็น hammer on นะเหมือนเดิม ในจากเฟสที่สิบมาสิบสอง แล้วก็ มาที่สายที่สี่เฟสที่สิบ นะครับ แล้วก็มาที่สายที่สี่เฟสที่สอง แล้วก็ นะครับ อ่า อ่า จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ช้าๆนะครับ แล้วก็จะเป็น อ่า จริงๆ ถ้าเล่นแบบพี่รัฐเลยนะฮะ จะสไลด์มานะครับ ก็สไลด์มาจากเฟสที่ เฟสที่เก้าเนาะ ก็สไลด์มา มาสายที่สามนะฮะ ไอ้สายที่สี่นะครับ แล้วก็มาที่สายที่สามเฟสที่สิบ แล้วก็มาที่สายที่สามเฟสที่สองครับ ดันสาย แล้วก็ดันสายแล้วก็ แล้วก็ ก็จะปล่อย แต่เราจะไม่ ไม่ไม่จะมันจะไม่มี มันจะเป็น ก็คือดัน แล้วก็หยุดเลย แล้วก็มาปล่อยมาเป็นสายที่สามเฟสที่สิบเลยนะครับ ช้าๆนะครับ อ่าท่อนต่อไป จะเป็น ผมจะเล่น เร็วๆให้ดูก่อนนะครับวรรคที่สาม อ่าเล่นช้าๆให้ดูก่อนแล้วกัน อ่าท่อนนี้ก็น่าจะสอนยากอยู่ โอเคนะฮะ วรรคนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับจะเป็น โอเค อ่าเราจะเอานิ้วชี้นะครับวางที่ สายที่หนึ่งเฟสที่สิบสามนะครับแล้วก็นิ้วกลางไว้ที่เฟสที่สิบหกนะครับ สายที่หนึ่งเนาะ เกี่ยวมาเลย อย่างนี้นะครับ ดูใกล้ๆนะฮะ แล้วเราจะทำแบบนี้กับสายที่สองด้วยนะครับ เฟสเดิมเลย อ่าพออันนี้นิ้วชี้ยังเหมือนเดิมเลยขึ้นมาสายที่สามแต่ว่านิ้วนางจะมาที่นี่ละจะมาที่เฟสที่สิบห้าแทนละ อ่าจะเป็น ทั้งสามสายเล่นก็จะรวมกันจะเป็น อย่างนี้นะครับแล้วก็เอานิ้วกลางเนี่ยมาวาง ไว้ที่ เฟสที่สิบห้านะครับในอ่าในสายที่สี่เฟสที่สิบห้านะครับ เป็น แล้วก็ดีด แล้วก็กลับมานิ้วชี้ที่ยังอยู่เนี่ย ที่ยังค้างไว้อยู่เนี่ย ที่ แล้วก็ กลับมาดีดเลยกลับมาดีดที่สายที่สามเลยจะเป็น แล้วก็ กลับมาดีดที่เฟสที่สิบห้านะครับสายที่สามครับ แล้วดันสาย ดันสายปุ๊บแล้วก็กลับมาเฟสที่สิบสาม แล้วก็ มาดีด ถอยลงมาดีด ที่เฟสที่สิบนะครับ อ่าจะเป็น อ่าต่อมานะครับเราจะใช้ นิ้วที่ถนัดก็ได้นะครับ ผมจะถนัดนิ้วกลางเนาะก็จะดันสายเป็น ดันสายที่สามนะครับเฟสที่สิบสองเนาะ แล้วก็นิ้วชี้ ไว้ที่สายที่สอง เฟสที่สิบเอ็ด ดันปึ๊บ แล้วก็นิ้วกลางจะไว้ที่สายที่สองเฟสที่สิบสามนะครับ อืมอ่ะก็จะเป็น แล้วก็ พอมาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ดันอีกรอบเนาะก็จะเป็น R ผมจะเล่นตั้งแต่แรกก่อน เราสอนถึงตรงนี้แล้วครับเป็น แล้วก็ดันไอ้ที่ดันตรงเดิมนะครับ อ่ะพอดันแล้วลงมา อ่ะ เกี่ยวนะครับเพื่อคืนนิ้วชี้เราจะมาอยู่ที่ เฟสที่สิบเนาะ สายที่สามนะครับก็จะเป็น อ่า โซโล่เกาะร้าง โซโล่เกาะร้างห่างรักนะครับก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็ ถ้าจะดูละเอียดกว่านี้นะครับ เหมือนเป๊ะกว่านี้ก็จะเป็นพี่รัฐเขาสอนมาอยู่เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ ลงไปไว้ให้นะครับผมส่วนใครจะขอเพลงอะไรนะครับผม ขอมาได้นะครับผมที่ล่างคอมเมนต์เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นวง Tattoo Color ผมก็สอนนะครับผม วงอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น Tattoo Color อย่างเดียวแต่ถ้าใคร อยากดูเพลง Tattoo Color ก็ผมก็สอนเหมือนกันนะครับผม ก็ ขอกันมานะครับก็แค่มีคนขอก็เป็นกำลังใจผมแล้วนะครับผมก็ ยังไงก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณครับ